การที่เราจัดงานในครั้งนี้เราต้องรักษาภาพลักษณ์แล้วก็ดำเนินตามมาตรการหรือนโยบายของกระทรวงเป็นหลักต้องฉีดยาหมดเลยไม่ฉีดไม่ให้มาแล้วก่อนจะมาต้องทำสวอปภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงถ้าคุณไม่ได้ติดเข็ม ทู บี ไม่ได้มีหนังสือส่งตัวมาว่ามีชื่อนี้ชื่อนี้เราตั้งจุดสกัดไว้ข้างล่างแล้วพอขึ้นลิฟต์มาชั้นหกคุณเจอเราตรวจอีกตรวจทั้งไข้ตรวจทั้ง เอ ที เค ตรวจตรวจซ้ำตรวจซากก็เรียกว่าอย่างนั้นอ่ะเรากลัวกลัวจะหลุดรอดมา ประมาณใช่แก้มไหมนั่นแหละประมาณแก้ม
อย่างเด็กรุ่นนี้ที่เห็นได้ชัดคือเขาเจอคุณครูน้อย เจอแล้วก็หยุดไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็กลับมาใหม่ก็เหลืออีกกี่ไม่ไม่กี่วันเองก็ต้องขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาอยู่ด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็กลับไปขวนขวายตัวเขาเองมากมากกว่ารุ่นอื่นๆไอ้ตรงเนี้ยที่ที่ผมว่าดีมันดีกับตัวเขาเอง
พอแบบกลับเข้ามาในบ้านใช่ไหมคะ หนูก็เห็นว่าแบบเพื่อนแต่ละคนนะคะเขาแบบพัฒนาขึ้นเขาดูแบบซ้อมกันมาเยอะอะไรอย่างงี้ก็แบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะได้อะไรอย่างงี้
มาตอนแรกผมไม่รู้จักการนับแปดเลยด้วยซ้ำไม่รู้จักเอ้ย blocking คืออะไร center คืออะไรก็คือไม่มีความรู้ด้านนั้นเลยสักนิดเลยครับเหมือนเปิดโลกใหม่เลยอะไรเงี้ยวงการนี้มันสุดๆแล้วพี่
จากตอนแรกที่หนูไม่กล้าร้องเพลงเลย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอมาทำก็รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะทำกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นค่ะ
เห็นศักยภาพในตัวเด็กว่าจริงๆอ่ะเด็กเขามีความสามารถที่อยู่ข้างในตัวเขาแล้วเขาไม่รู้ตัว คราวนี้พอเดินทางมาถึงวีคสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แข็งแรงแค่กาย แต่ว่ามันทั้งใจทั้งอะไรที่แบบว่าไปด้วยกัน จากที่เราเคยเห็นตอนแรกๆน้องบางคนเก้ๆกังๆ แต่ตอนนี้เราเห็นโชว์ของเขาบนเวทีเรารู้สึกว่าน้องๆทำให้เราเชื่อ แล้วก็เชื่อด้วยว่าน้องจะต้องแบบเป็นคนที่เก่งยิ่งกว่านี้อีกถ้าน้องไม่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ
เด็กไทยยุคนี้เป็นเด็กที่เขาเขาเสพโซเชียลเยอะเราอะตามโลกทันตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเทรนด์เกาหลีหรือระดับโลกยังไงเราจะรู้หมดเลยเพราะนั้นเด็กของเราเนี่ยเรื่องความสามารถนะป้าเชื่อจริงๆเชื่อจากรุ่นนี้นะ
Look at you girl รู้สึกจะบอมรัมบัมบอมบอมบอมฮัตจะตามไม่ทัน
สมัยนี้มันทุกคนเต้นเก่งร้องเก่งหมด แต่ว่าขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนว่าจะดึงดูดจะแสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยเหมือนแบบต้องคอยกระตุ้นตัวเองให้แบบเราดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาหนูโดนติหรือแบบว่าให้คำแนะนำในสิ่งที่หนูควรแก้ ก็พยายามทำมันตลอด พยายามพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งแบบบุคลิก ทั้งร้อง ทั้งเต้นอย่างเงี้ยค่ะ จากเมื่อก่อน
อาจจะต้องรักทางนี้จริงๆอ่ะถ้าไม่ชอบจริงๆก็เราจะกลายเป็นเหนื่อยเปล่าๆเพราะว่าทางนี้มันค่อนข้างจะเหนื่อยจริงๆอะครับคือมันต้องใช้ใจมากๆครับ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ต้องใช้ความพยายามแบบมากมากๆเลยอะค่ะ
ก็ต้องก็ต้องอดทนให้ได้อะแล้วเขาก็ต้องเรียนรู้ว่าเออมันไม่ได้ง่ายนะ หรือเขาต้อง work hard ขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิม หรือกว่าคนอื่น เพื่อที่จะได้สิ่งที่เขาจะต้องการอะไรเงี้ยครับ
ที่ทุนหม่อมรับสั่งบนเวทีซึ่งป้ายืนอยู่ รับสั่งเรื่องของ ใจ ถ้ามีใจเนี่ยเราได้คลิปไป สี่สิบ คนน่ะถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยแล้วทำน้อยก็จะสู้เขาไม่ได้นั้นใจอันนั้นคือใจอะไรใจที่ตัวเองรักอ่ะอยากเต้นอยากร้องอยากเป็นแบบอย่างที่ดีป้าว่าเด็กไทยสมัยนี้ถ้ามีโอกาสให้เขา แล้วสื่อสารให้ถึงตัวเขาในเชิงบวกมันจะเป็นประโยชน์มากเลย มันจะทำให้เขาคิดได้
เราแบบว่ามาจากคนละที่คนละภาค แต่พอเรามารวมกันเราก็เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันค่ะทำให้พวกเราเข้มแข็งแล้วก็อดทนมากขึ้น
หนูได้เพื่อนเยอะมากแบบ สี่สิบ คน แล้วก็คุณครูแบบทุกคนคอยช่วยเหลือ หนูก็ได้มา แล้วหนูก็ได้ประสบการณ์มาเยอะเลยที่หนูแบบสามารถไปสานต่อได้ค่ะ
ที่เราไม่ติดไม่ใช่ว่าเราไม่เก่ง แค่ว่าเรานั้นยังไม่พร้อมครับถ้ายังไม่พร้อมทำไงก็คือต้องซ้อมต่อไปเรื่อยๆครับซ้อมต่อไปให้ตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอย่าหยุดครับ ถ้าหยุดแปลว่าคุณล้มเหลวไปแล้วครับ
มีความมั่นใจในตัวเอง อันนี้สำคัญมากเลยครับ ต่อให้เราจะเต้นไม่เป็นหรือว่าร้องเพลงไม่เก่ง ถ้าเรามีความมั่นใจยังไงเราก็มาได้ครับ
ตัวโครงการเองก็ไม่ได้หยุดอยู่นิ่ง ตัวโครงการเองก็มีการพัฒนาทั้งในเรื่องของศักยภาพของเด็กๆเองในการที่จะไปค้นหาเด็กๆมาแต่ละปี หรือว่าในเรื่องขององค์ความรู้ที่จะมอบให้เด็กๆเนี่ยทุกอย่างเลยมันมันเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นตัวคุณครูเองก็จะรู้สึกดีใจด้วยที่ที่ได้อยู่ณจุดนี้ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้พัฒนาเด็กๆ ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมา
หลังจากที่เราได้มาเจอกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างแบบลำบาก มันสอนพี่อย่างหนึ่งว่าเมื่อวันที่เรากลับไปทำงานกลับไปเรียนหนังสือเนี่ยผมอยากให้น้องๆทุกคนหาสิ่งเหล่านี้ต่อไปและสิ่งที่มีเติมให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งถ้าสถานการณ์ลำบากลำบากแบบนี้มันกลับมาอีกความรอบรู้ความสามารถรอบด้านที่น้องมีเนี่ยมันจะทำให้น้องเนี่ยเอาชนะและฝ่าฟันไปได้เหมือนกับที่ทุกวันนี้น้องกำลังทำอยู่ ครับชื่นชมครับขอบคุณครับ
วันนี้ทุกคนเป็น To be number one idol ระดับประเทศแล้ว เรามีศักดิ์ศรีเท่ากัน เมื่อเราออกไปถวายงานตามเสด็จ โดยการติดตามงานโครงการ To be number one ทั่วประเทศ ไม่มีใครถามหรอกค่ะว่าน้องทั้ง สิบหก คนเนี่ยใครได้ที่เท่าไหร่ เขาก็จะเลือกชอบคนแบบที่เขาชอบ เพราะนั้นทุกคนจะมีแฟนคลับของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าได้นึกเสียใจนึกเสียดายหรือน้อยใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยากให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการทำงาน To be number one ในฐานะแกนนำเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
ขอบคุณที่จัดไอดอลสิบเอ็ด ขึ้นมา เพราะที่แรกเหมือนได้ข่าวว่าจะไม่ได้จัด แต่ก็ได้จัดมันขึ้นมาก็ขอบคุณฮะ เพราะถ้าไม่มีไอดอลสิบเอ็ด ตอนนี้ผมก็ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้
ขอบคุณโครงการ To Be Number One ที่ให้โอกาสหนูที่จะได้แสดงศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ได้ให้ step แรกของการที่จะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับถึงโครงการจบความรู้สึกไม่จบแน่ๆเพราะเรายังมีทุกคนทั้ง สี่สิบ คนอยู่ในใจตลอดนะจะจำไปตลอดชีวิตเลยฮะ
มันลำบากมากเลยนะ <laughs> ตั้งแต่วีคแรกจนวีคสุดท้ายเนี่ยครับผมก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าได้มาติดสิบหกคนแล้วก็มาได้เต้นกับพระองค์ท่านนะครับ
พระองค์ท่านทรงโปรดมากเลยชมความสามารถของเด็ก ชมความพยายามของเด็ก ชมความตั้งใจจริงของเด็ก ซึ่งนั่นคือการให้กำลังใจเด็ก และทำให้เด็กรู้สึกปลื้มปิติที่ว่าการที่เขาเข้ามาในโครงการเพื่อที่จะถวายงาน เพื่อที่จะทำงานเป็นแกนนำของ To be number one เนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจของเขาเหลือเกิน คำที่เขาพูดหนูเคยได้ยินไหมว่า เขาไม่ได้ต้องการที่หนึ่งอ่ะ เขาแค่ต้องการติดหนึ่งในสี่สิบก็เอา แล้วพอมาถึงวันนี้เขาพูดเลย แค่เขาติดหนึ่งในสิบหกคนนี้เขาก็ถือว่ามันสุดยอดแล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจหรอกว่าเขาได้ที่เท่าไหร่